สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะพาท่านนะคะ มาชม การปลูกทุเรียนภูเขาไฟนะคะ ที่เขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้เป็น ไร่ทุเรียนของน้องชายนะคะ ตอนนี้ได้ตัด ต้นยางไปแล้วนะคะ และทำการ ไถ กลบ ดินก็ยังไม่ร่วนซุยมากนะคะ เราต้องไถอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ได้ เจาะบ่อบาดาลและขุด สระไว้ ตรงกลางด้านโน้นนะคะ เพราะว่าการทำสวนทุเรียนภูเขาไฟที่เขต อำเภอขุนหาญ ค่อนข้างที่จะ ละเอียดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ดินก็จะเป็นลักษณะ สีแดงเข้มแบบนี้ ที่เขาเรียกว่าดิน ภูเขาไฟ มันก็จะพาท่านนะคะ ไปชม สระน้ำ แต่ว่า ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ก็คือ ต้อง นำน้ำมา พักไว้ที่สระ ตอนนี้ได้ขุดสระแล้ว และยัง ไม่มีน้ำเข้านะคะ ต้องทำการ คลุมพวกพลาสติก ด้านข้างเพื่อที่จะกันไม่ให้ดินนะคะ ไหลลงสระ สระก็ มีความลึกไม่ค่อยมาก เพราะว่าน้อง ไม่ได้ขุดสระ ใหญ่นะคะ ก็จะเป็นสระขนาด กลางๆ ด้านโน้นก็จะเป็น บ่อบาดาลที่ขุดไว้นะคะ ก็จะมีแท่ง พลาสติก แท่ง บ่อน้ำนะคะ ก็จะไว้ด้านโน้น นี่ก็จะเป็นสระที่ ขุดเสร็จแล้ว แต่ว่ายัง ไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ เราก็ต้องนำน้ำมาพักไว้ และนำพวก พลาสติกนะคะ มาคลุมไว้ทั้งหมด เพื่อไม่ให้ดิน ไหลลงสระ ก็จะขุดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ดินที่เหลือก็จะเก็บไว้เพื่อที่จะปลูกกระท่อมนะคะ ด้านโน้น แล้วก็จะปลูกเพิงไว้เพื่อที่จะพักผ่อน ค่ะดินที่นี่ก็จะสวยมากนะคะ ก็จะเป็นดินภูเขาไฟที่สามารถปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกกล้วย ปลูกทุเรียน บางท่านก็ปลูกเงาะสตอ ลองกอง แต่ส่วนมากเกษตรกรที่นี่ก็จะปลูกพวกกล้วยนะคะ แซมไปกับทุเรียน บางท่านก็ปลูกโกโก้ อะโวคาโด แล้วแต่เกษตรกรที่จะลงทุนปลูกนะคะ มันก็จะพาท่านมาชมดินภูเขาไฟใกล้ๆ ก็จะเป็นโทษนะคะ ก็จะเป็นดินออกสีแดงอย่างนี้ มีความสมบูรณ์ มีแร่ธาตุค่อนข้างเยอะนะคะ ทำให้ทุเรียนภูเขาไฟที่เขตอำเภอขุนหาญมีรสชาติดี เพราะว่าดินมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ส่วนมากแถวนี้ก็จะปลูกพวกต้นยางค่อนข้างเยอะ บางท่านก็โค่นยางทิ้งเพื่อที่จะปลูกทุเรียนภูเขาไฟ เพราะว่าทุเรียนมีราคาค่อนข้างสูงทุกปี ทำให้เกษตรกรที่นี่สนใจลงทุนปลูก แต่ว่าการลงทุนปลูกทุเรียนภูเขาไฟค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ค่อนข้างเยอะ ทำให้เกษตรกรบางท่านไม่สามารถที่จะลงทุนนะคะ ปลูกทุเรียนได้เพราะว่าต้องใช้เวลาประมาณ 4-5 ปี ทุเรียนถึงให้ผลผลิต วันนี้วันก็พาท่านมาชมดินและสระ เพื่อที่จะมาดูว่า เขตอำเภอขุนหาญ มีดินและวิธีการปลูก แบบไหนบ้าง ตอนนี้เราก็เตรียมดินไว้แล้ว เป็นการไถ แบบ หยาบๆยังไม่ละเอียด ก็จะทำการไถ อีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะ ทำร่อง ให้สูงขึ้น และสามารถที่จะ ปลูกทุเรียนได้ บางท่านก็จะ นำแผง โซลาร์เซลล์ มาเพื่อที่จะ ทำการ รดน้ำ ดินก็เป็นก้อนแบบนี้อยู่ ยังไม่ละเอียด นี้ไถรอบหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะเป็นดินภูเขาไฟ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ บางพื้นที่ก็ จะเป็นดิน สีแดงแต่ว่าไม่เข้ม บางที่ก็เป็นดินสีแดงค่อนข้างเข้ม ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย ค่ะวันนี้วันขอบคุณมากนะคะ ไว้โอกาสหน้าวันจะได้พาท่าน มาชม การปลูกทุเรียน และการให้น้ำทุเรียนต้นเล็กที่เขต อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้วันขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ